ฝากกดไลค์ กดติดตาม พร้อมกับกดกระดิ่งให้กับช่องมิชา สีดา ชาแนล นำแน่เด้อจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆ สู่ผู้สู่คน พบพ้อกันในช่องมิชา สีดา ชาแนล มาละจ้า เป็นช่องพากินพาเที่ยวแบบสบายๆ สไตล์มิชา สีดาเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้พ่อใหญ่มิชากับยายสีดา พาพี่พาน้องและเพื่อนๆ มาเที่ยวสวนสาธารณะจ้า ที่มีชื่อว่า บุนเทอร์การ์เทนเนาะจ้ะเนาะ อยู่ที่ประเทศเยอรมันนีจ้า แต่ว่าก่อนที่สิไปรับชมคลิปของเฮา โปรดช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจเฮาสองคน แล้วก็โปรดช่วยกดกระดิ่งนำเด้อจ้าเด้อ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ของเฮาจ้า ไปจ้า ไปชมคลิปพร้อมๆ กันเลยจ้า จ้า ตอนนี้ยายสีดากับพ่อใหญ่มิชาก็อยู่ที่สวนสาธารณะที่มีชื่อว่าบุนเทอร์กาเทิน ประเทศเยอรมันนีจ้า เป็นสวนสาธารณะที่มีพื้นที่กว้างขวางมากๆ เลยทีเดียวเนาะจ้ะเนาะ พื้นที่กว้างขวาง แล้วก็มีต้นไม้ เฮ็ดให้เฮาเกิดความสบายหูสบายตา ร่มรื่นไปด้วยธรรมชาติ ต้นไม้นานาชนิด และดอกไม้สวยสดงดงามอย่างมากมายเลยทีเดียวจ้า โอ้ย ยายสีดากับพ่อใหญ่มิชาก็มาชมเนาะจ้ะเนาะ ดอกไม้จ้ะ งามคักงามแน่เนาะจ้ะเนาะ สีเขียว สีแดง สีเหลือง โอ้ย สารพัดสี มากมายหลากหลายสายพันธุ์ หลายดอก หลายแบบ หลายชนิด โอ้ย สะออนหลายจ้ะ งามหลาย งามคักงามแน่เนาะจ้ะเนาะ งามอีหลีอีหลอเลยทีเดียวจ้า จ้า ยายสีดานี่สะออนหลายจ้ะ ดอกไม้ โอ้ย งาม งามอีหลีอีหลอเนาะจ้ะเนาะ นี่ขนาดว่ายังบ่ทันได้บานเต็มที่เด้จ้ะ เพราะว่าสิบานแต่ส่วนหน่อยเนาะจ้ะเนาะ เป็นบางสายพันธุ์แค่นั้นเอง แต่ว่าส่วนหลายยังบ่ทันได้บานเนาะจ้ะเนาะ สิสังเกตเนาะจ้ะเนาะ เห็นเป็นจูมพะวอแพร่อยู่จ้ะ โอ้ย คันบานเบิดเนี่ยจ้ะ โอ้ย งามคักงามแน่ อ่อนซ้อน เดี๋ยวรอบหน้าสิพาพี่น้องกับเพื่อนๆ มาเบิ่งอีกเนาะจ้ะเนาะ ตอนที่ว่าเขาบานเต็มที่ พ่อใหญ่บอกว่าต้องรออีกสักระยะหนึ่งให้อากาศเขาเริ่มฮ้อนขึ้นมาอีกจักหน้อยหนึ่งจ้ะ ก็สิบานแบบเต็มที่กันเลยทีเดียวจ้า จ้า สำหรับสวนสาธารณะแห่งนี้เนาะจ้ะเนาะ ก็มีพื้นที่กว้างขวางใหญ่โตเนาะจ้ะเนาะ ก็สิมีคนเนาะจ้ะเนาะ พาลูกพาหลานเนาะจ้ะเนาะ พ่อแม่ผู้ปกครองพาลูกพาหลานมาพักผ่อนหย่อนใจเนาะจ้ะเนาะ หรือว่าสิมีคนมาเดินและวิ่งออกกำลังกายกันมากมายเลยทีเดียวเนาะจ้ะเนาะ เนื่องจากว่าพื้นที่เขากว้างขวางนั่นเองจ้ะ เนาะจ้ะเนาะ ก็สิพาลูกพาหลานพาครอบครัวมารับชมธรรมชาติ ความสวยงาม แล้วก็มาชื่นชมดอกไม้ ถ่ายรูปอิหยังก็ว่ากันไปเนาะจ้ะเนาะ ปกติเสาร์อาทิตย์นี่คนสิหลายหลายเด้จ้ะ แต่ว่าพอดีวันนี้เป็นวันธรรมดาเนาะจ้ะเนาะ กะสิคนหน่อย แต่ว่ายายสีดาก็ดีเด้จ้ะ ยายสีดาว่าก็ดี เพราะว่ามันบ่แออัดเนาะจ้ะเนาะ มันบ่แออัด แล้วก็ปลอดภัยในเรื่องโควิดด้วยจ้ะ เพราะว่าเฮาก็บ่อยากไปในพื้นที่ที่แออัดเนาะจ้ะเนาะ มามื้อนี้กะโชคดีจ้ะ สำหรับมื้อนี้เนาะจ้ะเนาะ อากาศนี่กะ 19 องศาเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่ากะสิบ่มีแดดเด้จ้ะ แล้วแต่ว่ากะถามว่าหนาวบ่ กะนิดหน่อยเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่ากะสิมีลมมาเป็นระยะระยะ กะถือว่าหนาวแน่จักหน้อยหนึ่ง แต่ว่าก็บ่เป็นหยังจ้า เพื่อพี่เพื่อน้องเนาะจ้ะเนาะ และเพื่อนๆ ยายสีดากะมาถ่ายรูปเอาดอกไม้สวยๆ งามๆ มาฝากพี่ฝากน้อง และเพื่อนๆ สู่ผู้สู่คนกันในมื้อนี้จ้า จ้า หลังจากที่ยายสีดาเนาะจ้ะเนาะ กับพ่อใหญ่มิชาได้ย่างชม แล้วก็ดื่มด่ำความสวยงามของธรรมชาติ ของต้นไม้เนาะจ้ะเนาะ หรือว่าดอกไม้หลากหลายสายพันธุ์ ซึ่งสวยงามมากๆ เลยเนาะจ้ะเนาะ ได้ดื่มด่ำความงามจนเพียงพอแล้ว ก็ได้เวลาแล้วเนาะจ้ะเนาะ สิได้อวยคืนกลับบ้านแล้วจ้า จ้า สำหรับวิดีโอนี้เนาะจ้ะเนาะ ยายสีดากับพ่อใหญ่มิชาก็สิเอาไว้ส่ำนี้สาก่อนจ้า ยายสีดากับพ่อใหญ่มิชาก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆ สู่ผู้สู่คนที่เข้ามารับชม แล้วก็ให้กำลังใจเฮานำเด้อจ้าเด้อ สำหรับวิดีโอนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้สาก่อนจ้า ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยกันสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับวิดีโอนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้สาก่อน พบพ้อกันวิดีโอหน้าจ้า สบายดีสู่ผู้สู่คน สวัสดีค่ะ หากมีสิ่งใดเนาะจ้ะเนาะ ขาดตกบกพร่องหรือว่าผิดพลาดประการใดกะ ขอโทษขออภัยไว้ ณ โอกาสนี้ด้วยจ้า พบพ้อกันวิดีโอหน้าจ้า